สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะคะพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ค่ะสำหรับในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณฐากูลนะคะวันนี้นำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับในเรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะซึ่งก็มีกระแสนะคะที่อยากจะให้ขยายเวลาการขายเหล้าเบียร์นะคะก็มีการดันกฎหมายที่ค้างไว้อยู่2ฉบับนะคะจะให้แล้วเสร็จในช่วงปลายปีนี้ค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยมีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายกิติกรโล่สุนทรเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะและก็คณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้กล่าวค่ะว่าตนนั้นให้ความสำคัญกับเครื่องมือในการดำเนินงานนั่นก็คือกฎหมายหรือกฎกระทรวงซึ่งถ้าถึงเวลาที่ต้องทำแต่ไม่ทำก็จะส่งผลให้งานส่วนรวมนั้นดำเนินต่อไปไม่ได้และก็จะเกิดความเสียหายดังนั้นการดำเนินงานหากต้องการให้ประเทศนั้นเดินหน้าก็ต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายที่กำหนดให้ทำกฎหมายลูกที่เกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายใน2ปีนี้ด้วยนอกจากนี้แล้วนะคะนายสมศักดิ์ก็ยังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเพิ่มเติมค่ะเรื่องของการขยายเวลาการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะว่ากระทรวงสาธารณสุขนะคะก็มีจุดยืนอยู่แล้วในเรื่องนี้โดยต้องดูสถิติตัวเลขดูกฎหมายเพราะต้องทำให้ได้ทุกมุมเนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่มีผู้ได้รับผลกระทบดังนั้นแล้วค่ะทางกระทรวงก็จะพยายามที่จะไม่ขัดกับผู้คนหรือให้เกิดความเสียหายมากนักแต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าก็ต้องเจ็บกันคนละเล็กละน้อยด้วยเหมือนกันพร้อมกับย้ำว่าทางเรานั้นไม่สนับสนุนเรื่องของการขยายเวลาอยู่แล้วและก็เรื่องนี้ไม่ได้จบที่กระทรวงสาธารณสุขเพียงอย่างเดียวเพราะว่าจะต้องมีร่างกฎหมายถึง5ฉบับที่ต้องพิจารณากันในสภาผู้แทนราษฎรต่อไปค่ะ ในขณะที่นายแพทย์ธงชัยนะคะก็ได้กล่าวค่ะว่าที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยังได้มีการรับทราบรายงานสรุปผลการขยายเวลาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะพบว่ามีผู้เสียชีวิตและก็อุบัติเหตุเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะในช่วงเวลา 2:00 นถึง 6:00 นเช้าแต่ก็ยังไม่ได้มีการพิจารณานะคะว่าจะขยายเวลาการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่อื่นหรือไม่ รวมถึงยังได้มีการพิจารณาให้วันวิสาขบูชาเป็นวันงดดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติด้วยค่ะซึ่งขอให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันรณรงค์ในเรื่องนี้นอกจากนี้แล้วก็ยังได้มีการติดตามกฎหมายอนุบัญญัติที่ค้างอยู่2ฉบับด้วยกันโดยต้องเร่งรัดให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ส่วนการรับฟังความคิดเห็นนะคะในเรื่องของการนำกัญชากลับมาเป็นยาเสพติดหรือไม่นั้นทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์ก็ได้กล่าวนะคะว่าในช่วงแรกของการรับฟังความคิดเห็นคนที่เห็นว่าไม่ควรนำกัญชากลับมาเป็นยาเสพติดนั้นมีสูงกว่าแต่ผลการรับฟังความคิดเห็นล่าสุดนั้นตนยังไม่ได้ทราบแล้วก็พร้อมยืนยันว่าจะไม่มีการรณรงค์รับฟังความคิดเห็นอีกแล้วนะคะเพราะว่าจะได้ไม่เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นโดยจะรอฟังผลสรุปความคิดเห็นอย่างเดียวค่ะเพราะเป็นเรื่องของผลประโยชน์แต่ละฝ่ายจึงขอให้ฟังเสียงของส่วนใหญ่นะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวของทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขยายเวลาการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะเรื่องนี้ก็ต้องมีการพิจารณาข้อมูลหลายๆด้านอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวไปนะคะทั้งนี้มันก็มีหลายมุมค่ะคุณผู้ฟังคะที่เราจะขยายหรือไม่ขยายคือขยายเนี่ยบางทีผลดีก็อยู่ที่ผู้ประกอบการนะคะแล้วก็ทำให้มีการขายได้มากขึ้นนั่นเองแต่ว่าผลร้ายนะคะคนก็อาจจะมองในอีกมุมหนึ่งว่าถ้าดื่มแอลกอฮอล์ขายกันโดยให้เวลานานๆเนี่ยนะคะเปิดโอกาสให้มีความสุ่มเสี่ยงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามองกันความเป็นจริงอะค่ะเราก็ยังใช้กฎหมายได้ไม่เต็มที่นักนะคะเพราะหลายพื้นที่ก็อาจจะยังมีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเวลาที่ห้ามเอาไว้ด้วยนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่อีกเรื่องนึงนะคะเรื่องนี้น่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะเป็นเรื่องของกระทรวงวัฒนธรรมที่เตรียมจะเสนอนะคะให้ครูบาศรีวิชัยเป็นบุคคลสำคัญของโลกค่ะในเรื่องนี้นะคะนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้เปิดเผยภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการเสนอวาระครบรอบ 150 ปีชาตกาลครูบาเจ้าศรีวิชัยเพื่อให้องค์การยูเนสโกรับรองและก็ร่วมเฉลิมฉลองว่าสืบเนื่องจากคณะรัฐมนตรีในคราวที่มีการประชุมสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อปีที่แล้วนะคะก็ได้มีการมอบหมายให้ทางกระทรวงวัฒนธรรมเป็นหน่วยงานหลักค่ะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาดำเนินการเสนอชื่อครูบาเจ้าศรีวิชัยต่อองค์การยูเนสโกเพื่อประกาศยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลกโดยมอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในการหารือกับผู้สนับสนุนการจัดงานฝ่ายต่างๆทั้งนี้ค่ะกระทรวงวัฒนธรรมนะคะก็ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเตรียมการเสนอวาระครบรอบ 150 ปีชาตกาลครูบาเจ้าศรีวิชัยเพื่อให้องค์การยูเนสโกรับรองและร่วมเฉลิมฉลอง ดังนั้นค่ะในที่ประชุมคณะกรรมการก็มีมติที่จะตั้งคณะอนุกรรมการจำนวน 4 คณะด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยคณะอนุกรรมการฝ่ายวิชาการ คณะอนุกรรมการฝ่ายเครือข่ายความร่วมมือทางสังคม เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน คณะอนุกรรมการฝ่ายจัดทำเว็บไซต์ และคณะอนุกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เห็นผลเป็นรูปธรรมทั้งนี้นะคะในห้วงระยะเวลาที่ผ่านมาทางกระทรวงวัฒนธรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินโครงการ โดยในส่วนกลางค่ะอย่างกรุงเทพมหานครกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนานั้นก็ได้จัดให้มีการประชุมหารือเพื่อเตรียมความพร้อมการเสนอวาระครบรอบ 150 ปีชาตกาลครูบาเจ้าศรีวิชัยเพื่อให้องค์การยูเนสโกรับรองและก็ร่วมเฉลิมฉลองนะคะโดยที่ประชุมค่ะก็มีมติให้จัดทำเอกสารเสนอชื่อให้ข้อมูลมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับหลักเกณฑ์ขององค์การยูเนสโกและแผนงานการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองทั้งประเทศและก็ในระดับภูมิภาคหรือระหว่างประเทศในส่วนภูมิภาคก็ได้มีการดำเนินการขับเคลื่อนโดยจังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดลำพูนซึ่งเกี่ยวข้องในฐานะจังหวัดที่เป็นภูมิลำเนาและก็จังหวัดที่เกิดเหตุการณ์สำคัญในช่วงชีวิตของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะยกตัวอย่างนะคะเช่นกิจกรรมธรรมยาตราเทศสันตรีวิธีครูบาสู่บุคคลสำคัญของโลกกิจกรรมยกยอดครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาเป็นบุคคลสำคัญของโลกพิธีทำบุญตักบาตรมุทิตารำลึกครูบาเจ้าศรีวิชัยพิธีอัญเชิญรูปเหมือนครูบาเจ้าศรีวิชัยเพื่อประดิษฐานณสวนธรรมบุญถาวรตำบลป่างอำเภอสารถีจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ยังมีการจัดทำการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับครูบาศรีวิชัยในต่างประเทศนะคะได้แก่เมืองเชียงตุงเมืองยองสาธารณรัฐสหภาพเมียนมาเมือง12ปันนาสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้วก็เมืองหลวงพระบางนะคะสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะทั้งนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะก็ได้กล่าวนะคะว่าการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการจำนวน4ฝ่ายในการประชุมครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเร่งการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะคณะอนุกรรมการฝ่ายวิชาการค่ะเพื่อที่จะจัดทำแบบฟอร์มรายละเอียดการเสนอชื่อนะคะหรือว่า Annex 2 ก็คือ Form for the Submission of Anniversary Proposal ค่ะโดยการสืบค้นข้อมูลผลงานและคุณูปการที่เป็นสากลซึ่งได้รับการยอมรับในระดับภูมิภาคหรือว่าในระดับโลกโดยมีการลำดับเหตุการณ์ให้มีความถูกต้องชัดเจนซึ่งอาจจะต้องมีการดำเนินการวิจัยเพื่อให้มีแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือซึ่งก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินโครงการนะคะแล้วก็คณะอนุกรรมการฝ่ายเครือข่ายความร่วมมือทางสังคมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อบูรณาการความร่วมมือกับภาคประชาสังคม ภาคประชาชน เครือข่ายและก็ชุมชนในพื้นที่ จัดทำกิจกรรมสร้างการรับรู้เกี่ยวกับผลงานและคุณูปการของครูบาเจ้าศรีวิชัย เสริมสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายและความสัมพันธ์อันดีของประชาชนในพื้นที่ ตามแนวทางที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของยูเนสโกทั้งนี้ค่ะการเสนอวาระครบรอบ 150 ปีชาตกาลครูบาเจ้าศรีวิชัย ก็มีกรอบระยะเวลาดำเนินงานที่แน่นอนนะคะ โดยต้องมีการจัดทำเอกสารแบบฟอร์ม Annex 2 เสนอต่อยูเนสโกให้แล้วเสร็จนะคะในต้นปี 2569 เพื่อให้ได้มีระยะเวลาในการตรวจสอบความถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่ยูเนสโกนั้นกำหนดก่อนที่จะส่งเอกสารให้กับสำนักเลขาธิการคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการศึกษากระทรวงศึกษาธิการในเดือนตุลาคม 2569 เพื่อที่จะให้ดำเนินตามขั้นตอนต่อไปค่ะทั้งนี้นะคะการเสนอชื่อครูบาเจ้าศรีวิชัยต่อยูเนสโกนั้นถือเป็นแนวทางการเผยแพร่คุณงามความดีให้ชาวโลกได้รับรู้เพื่อทราบถึงวัดปฏิบัติอันงดงามนะคะให้เป็นตัวอย่างอันดีแก่มนุษยชาติอันจะส่งผลให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสันติต่อไปค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะสำหรับการเสนอชื่อครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้นเป็นบุคคลสำคัญของโลกค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็จะต้องดำเนินการกันอย่างรัดกุมแล้วก็มีขั้นมีตอนนะคะทุกหน่วยนั้นก็มีส่วนร่วมในการที่จะหาข้อมูลต่างๆเพื่อมาประกอบให้สมบูรณ์ที่สุดนั่นเองค่ะเราติดตามเรื่องนี้กันต่อไปนะคะถ้ามีข้อมูลดิฉันก็จะนำมาฝากคุณผู้ฟังเรื่อยๆสำหรับศิษยานุศิษย์ที่นับถือครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะมีบุคคลสำคัญของโลกที่เป็นคนไทยเพิ่มอีกคนหนึ่งนะคะติดตามค่ะปี 2569 นะคะอีก2ปีนั่นเองค่ะมาต่อกันที่เรื่องดีๆอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องที่ตอนนี้เรียกได้ว่านักท่องเที่ยวนั้นก็มาเที่ยวเมืองไทยกันถึง 16 ล้านคนแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึง 16 มิถุนายนค่ะแหมรวดเร็วเหมือนเพิ่งจะเคยคุยกับคุณผู้ฟังไปว่าเพิ่ง 15 ล้านคนไปแมปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะนี่ก็น่าจะไม่ถึงเดือนดีละค่ะก็ครบ 16 ล้านคนแล้วค่ะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะได้อัปเดตสถานการณ์ท่องเที่ยวล่าสุดค่ะก็พบว่าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 16 มิถุนายนในปีนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาเที่ยวไทยทั้งสิ้น 16,200,706 คนค่ะเพิ่มมา 37% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมานะคะโดยสร้างรายได้จากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วประมาณ 765,584 ล้านบาทค่ะมาดูกันว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางมาประเทศไทยสูงสุด 5 อันดับแรกท็อป 5 นั้นมีชาติไหนกันบ้างนะคะแน่นอนค่ะว่าชาติแรกที่มากันเยอะมากเลยก็คือจีนค่ะมาถึง 79,539 คนด้วยกันตามมาติดๆนะคะไม่ทิ้งกันเลยค่ะก็คือมาเลเซียค่ะที่จำนวน 2,253,397 คนค่ะต่อด้วยอินเดียนะคะ 952,470 คนตามมาติดๆก็คือรัสเซียอันดับที่4ค่ะ 888,203 คนนะคะและอันดับที่5ก็คือเกาหลีใต้ค่ะมามากถึง 874,903 คนด้วยกันนะคะโดยนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้เปิดเผยนะคะว่าล่าสุดนั้นไทยเรามียอดรวมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาตอนนี้ก็เป็น16ล้านคนแล้วนะคะก็ทำให้ถือว่าเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนหน้าในคือสัปดาห์ก่อนที่จะมีการสำรวจนะคะสำรวจคือช่วงสุดท้ายคือ16มิถุนายนก็คือเพิ่มขึ้นมา 10.98% ด้วยกันคิดเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยเฉลี่ยนะคะเป็นวันละ 93,909 คนนะคะแล้วก็ในสัปดาห์นั้นเองค่ะก็มีนักท่องเที่ยวจากกลุ่มตลาดระยะใกล้นะคะก็เพิ่มขึ้น 9.61% และก็นักท่องเที่ยวจากกลุ่มตลาดระยะไกลนะคะเพิ่มขึ้น 4.90% ค่ะสำหรับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะคือสัปดาห์ที่ช่วง 10 ถึง 16 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็ถือว่านักท่องเที่ยวทั้ง5ชาติ5อันดับที่บอกไปนั้นก็มีการปรับตัวเลขสูงขึ้นนะคะทุกๆตัวเลขทุกๆชาติเลยค่ะนอกจากนี้แล้วค่ะก็ถือว่าในช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่มีวันหยุดต่อเนื่องทางศาสนาอิสลามนะคะนั่นก็คือวันตรุษอีดิลอัฎฮาหรือว่าวันฮารีรายอฮัจยีส่งผลให้นักท่องเที่ยวตลาดภูมิภาคตะวันออกกลางนั้นก็เพิ่มสูงขึ้นถึง 97.82% เลยค่ะรวมไปถึงตลาดมาเลเซียด้วยค่ะก็ที่เพิ่มขึ้น 32.99% อินโดนีเซียเพิ่มขึ้น 37.70% สิงคโปร์เพิ่มขึ้น 17.94% นั่นเองค่ะในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาทรงตัวค่ะโดยมีปัจจัยส่งเสริมการเดินทางค่ะก็ได้แก่มาตรการของรัฐบาลที่ช่วยเพิ่มอำนวยความสะดวกในการเดินทางสู่ไทยไม่ว่าจะเป็นการลงนามยกเว้นวีซ่าระหว่างไทยจีนหรือว่าฟรีวีซ่านั่นเองนะคะที่มีผลช่วยสร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยวเพิ่มการอำนวยความสะดวกในการเดินทางแล้วก็กระตุ้นให้สายการบินนั้นเพิ่มจำนวนเที่ยวบินนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการยกเว้นการตรวจลงตราหนังสือเดินทางนะคะให้แก่นักท่องเที่ยวอินเดียไต้หวันและก็คาซัคสถานการยกเว้นบัตรตม.6 ในด่านทางบก6ด่านด้วยกันให้กับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและก็ลาวนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าจากมาตรการช่วยเหลือเยียวยานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่บาดเจ็บและเสียชีวิตซึ่งก็ถือว่าเป็นความใส่ใจของรัฐบาลที่ได้สนับสนุนงบประมาณดำเนินการมาตั้งแต่ต้นปีก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งละค่ะที่ทำให้นักท่องเที่ยวนั้นมีความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นดังนั้นก็เลยส่งผลให้ตัดสินใจเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งก็จะก่อให้เกิดการพักค้างแล้วก็เพิ่มจำนวนรายได้แล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวที่แน่นอนพร้อมกับตอนนี้ได้มีการพิจารณาเสนอให้คณะรัฐมนตรีขยายเวลาโครงการต่างๆที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเพื่อรักษาระดับความเชื่อมั่นในด้านความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องในปี 2568 ต่อไปนั่นเองค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่เราอยากเห็นมาโดยตลอดนะคะสำหรับการที่นักท่องเที่ยวมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยนี่เพียงแค่เรียกว่ายังไม่ครึ่งปีดีนะคะเพราะยังเหลืออีก10กว่าวันที่จะหมดเดือนมิถุนายนเราก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาประเทศไทยถึง16ล้านคนแล้วนะคะก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ถ้าเกิดครบยอดยังไงก็อาจจะเพิ่มเป็น17ล้านคนได้แน่นอนละค่ะดูจากตัวเลขแล้วนะคะรับว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ากระตุ้นเศรษฐกิจในหลายๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยที่นักท่องเที่ยวเข้ามาซื้อของไม่ว่าการอาหารการกินการเผยแพร่วัฒนธรรมด้วยนะคะซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆของไทยก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะก็เราเป็นเจ้าบ้านที่ดีดูแลนักท่องเที่ยวด้วยนะคะให้เขาประทับใจกลับไปแล้วก็กลับมาเที่ยวกันใหม่โดยพาเพื่อนๆมาด้วยนั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวแล้วค่ะดิฉันยาตาวีมินวรณฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี 115-2-17087-2 ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ 024755557 หรือ 024754584
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทรสายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน